สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้อยู่กับครูอภิรัตน์หรือครูลักษณ์นะครับ กับเรื่องปฏิกิริยาของกรดกับเบส ซึ่งก็เป็นหนึ่งในปฏิกิริยาเคมีที่พบได้บ่อยในชีวิตประจำวันนะครับนักเรียน นักเรียนบางคนอาจจะยังสงสัยว่าเราพบปฏิกิริยานี้กันในชีวิตประจำวันด้วยหรอ แล้วพบได้ที่ไหนล่ะ นักเรียนเคยดื่มน้ำอัดลมในปริมาณมาก จนมีอาการกรดเกินในกระเพาะอาหารทำให้รู้สึกปวดท้องหรือเปล่าครับ วิธีหนึ่งที่แนะนำหากเกิดอาการดังกล่าวก็คือ การกินยาลดกรดนั่นเองครับ นักเรียนรู้หรือเปล่าครับว่ายาลดกรดจะช่วยลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหารได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันเรื่องปฏิกิริยาของกรดกับเบส นักเรียนรู้จักกรดกับเบสกันดีหรือยังครับ เราจะตรวจสอบกันได้อย่างไรว่าสารใดเป็นกรด สารใดเป็นเบส สารในชีวิตประจำวันมีหลายประเภทนะครับนักเรียน ถ้าเราจะจำแนกสารโดยใช้สมบัติความเป็นกรดเบสเป็นเกณฑ์ จะจำแนกได้เป็นสารที่มีสมบัติเป็นกรด เบส หรือกลางครับ ซึ่งการทดสอบความเป็นกรดเบสของสาร เราสามารถทดสอบกันได้หลายวิธีนะครับ วิธีหนึ่งที่นักเรียนอาจจะเคยทดสอบกันมาแล้ว ก็คือการทดสอบโดยใช้กระดาษลิตมัสนั่นเองครับ สารที่มีสมบัติเป็นกรด จะทำให้กระดาษลิตมัสสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดง ส่วนสารที่มีสมบัติเป็นเบส จะทำให้กระดาษลิตมัสสีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าสารที่นำมาทดสอบไม่เปลี่ยนสีของกระดาษลิตมัสทั้งสีแดงและสีน้ำเงิน แสดงว่าสารนั้นมีสมบัติเป็นกลางนะครับ การทดสอบโดยใช้กระดาษลิตมัสนี้ จะบอกได้เพียงว่าสารไหนเป็นกรดหรือเบสเท่านั้น ไม่สามารถบอกได้ว่าสารไหนมีความเป็นกรดมากกว่ากัน หรือมีความเป็นเบสมากกว่ากัน หากต้องการทราบระดับความเป็นกรดและเบสของสาร เราสามารถใช้กระดาษ Universal Indicator ซึ่งจะระบุระดับความเป็นกรดและเบสของสารเป็นค่า pH นะครับ โดยทั่วไปสารจะมีค่า pH อยู่ในช่วง 1-14 สารที่มีค่า pH เท่ากับ 7 จะมีสมบัติเป็นกลาง สารที่มีค่า pH น้อยกว่า 7 จะมีสมบัติเป็นกรด เช่น น้ำมะเขือเทศ มีค่า pH ประมาณ 5 น้ำส้มสายชู มีค่า pH ประมาณ 3 ยิ่งมีค่า pH น้อยก็จะยิ่งเป็นกรดมากขึ้นนะครับ ส่วนสารที่มีค่า pH มากกว่า 7 จะมีสมบัติเป็นเบส เช่น สบู่ มีค่า pH ประมาณ 10 น้ำยาล้างห้องน้ำ มีค่า pH ประมาณ 12 ยิ่งมีค่า pH มาก ก็จะยิ่งเป็นเบสมากขึ้นนะครับ ซึ่งกระดาษ Universal Indicator นี้จะเปลี่ยนสีตามค่า pH ต่างๆของสาร ทำให้เราสามารถบอกได้ว่าสารไหนเป็นกรดหรือเป็นเบสมากกว่ากันครับ นอกเหนือจากกระดาษ Universal Indicator แล้ว ในการตรวจสอบค่า pH ของสารละลาย ยังสามารถใช้เครื่องวัดค่า pH ซึ่งเครื่องนี้จะแสดงผลออกมาเป็นตัวเลข หรือก็คือค่า pH ที่วัดได้ออกมาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็รู้จักกับกรดและเบสกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาทำกิจกรรมกันดูดีกว่า ว่าเมื่อนำกรดและเบสมาทำปฏิกิริยากันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยในกิจกรรมนี้ครูจะนำสารละลายกรดแอซิติก หรือน้ำส้มสายชูนะครับ และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือสารละลายโซดาไฟ มาทำการวัดค่า pH โดยใช้กระดาษ Universal Indicator กันก่อน จากนั้นจะนำสารทั้งสองนี้มาผสมกัน และวัดค่า pH ของสารผสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่า pH ของสารจะเปลี่ยนไปอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอการทำกิจกรรมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะครับ จากผลการทำกิจกรรมนี้ นักเรียนคิดว่าเมื่อเทสารละลายกรดแอซิติกลงในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ จะพบการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร และสมบัติความเป็นกรดเบสของสารจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ครูให้เวลาคิดสักครู่นะครับ นักเรียนสามารถกดหยุดเพื่อคิด เมื่อคิดเสร็จแล้วกดเล่นต่อได้เลยครับ เมื่อนักเรียนสังเกตลักษณะของสาร พบการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ ไม่พบใช่ไหมครับ เพราะสารละลายที่ได้ยังคงใสไม่มีสี เช่นเดียวกับสารตั้งต้นนะครับ แต่เมื่อตรวจสอบค่า pH จะพบการเปลี่ยนแปลง โดยเมื่อเปรียบเทียบค่า pH กับสารละลายกรดที่เป็นสารตั้งต้น สารละลายที่ได้จะมีค่า pH เท่ากับ 9 สูงกว่าสารละลายกรดที่เป็นสารตั้งต้นที่มีค่า pH เท่ากับ 3 pH สูงขึ้นแสดงว่าสารละลายที่ได้จะมีความเป็นกรดลดลง และถ้าเปรียบเทียบค่า pH กับสารละลายเบสที่เป็นสารตั้งต้น จะพบว่าสารละลายที่ได้มีค่า pH ต่ำกว่าสารละลายเบสที่เป็นสารตั้งต้นที่มีค่า pH เท่ากับ 13 pH ต่ำลง แสดงว่าสารละลายที่ได้จะมีความเป็นเบสลดลง จะเห็นได้ว่าในการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะมีสารใหม่เกิดขึ้น ซึ่งนอกจากจะสังเกตได้จากการเปลี่ยนสี กลิ่น หรืออุณหภูมิ มีฟองแก๊สหรือมีตะกอนเกิดขึ้นแล้ว การเกิดปฏิกิริยาเคมียังอาจสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงค่า pH อีกด้วยนะครับ สรุปผลที่ได้จากการทำกิจกรรมกันนะครับ เมื่อผสมสารละลายกรดกับสารละลายเบส จะเกิดปฏิกิริยาเคมีของกรดกับเบสขึ้นทำให้สารละลายที่ได้มีค่า pH อยู่ระหว่างค่า pH ของสารละลายกรดและสารละลายเบสที่เป็นสารตั้งต้นนะครับ หรือกล่าวได้ว่ามีความเป็นกรดลดลงเมื่อเทียบกับสารละลายกรดที่เป็นสารตั้งต้น และมีความเป็นเบสลดลงเมื่อเทียบกับสารละลายเบสที่เป็นสารตั้งต้นครับ โดยทั่วไปการเกิดปฏิกิริยาเคมีของกรดกับเบสจะทำให้สารผสมที่ได้มีความเป็นกรดและเบสลดลงเมื่อเทียบกับสารตั้งต้นนะครับ ปฏิกิริยานี้ส่วนใหญ่จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารประกอบประเภทน้ำและเกลือ ซึ่งเราสามารถเขียนแทนได้ด้วยสมการข้อความดังนี้ครับ กรดทำปฏิกิริยากับเบสได้น้ำกับเกลือ ซึ่งถ้าเกลือที่เกิดขึ้นละลายในน้ำได้น้อยหรือไม่ละลาย เราจะเห็นเป็นตะกอนของเกลือนั้น เช่น ปฏิกิริยาระหว่างกรดซัลฟิวริก และแบเรียมไฮดรอกไซด์ซึ่งมีสมบัติเป็นเบส จะได้ผลิตภัณฑ์คือน้ำและแบเรียมซัลเฟตซึ่งไม่ละลายในน้ำ เราจึงเห็นตะกอนเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกลือที่เกิดขึ้นละลายได้ดีในน้ำ จะเห็นเป็นสารละลายใส เช่น ปฏิกิริยาระหว่างกรดไฮโดรคลอริกและโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งมีสมบัติเป็นเบส จะได้ผลิตภัณฑ์คือน้ำและโซเดียมคลอไรด์ซึ่งละลายได้ในน้ำ เราจึงเห็นเป็นสารละลายใสนะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจเรื่องปฏิกิริยาของกรดกับเบสกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันสักหน่อยดีกว่า ข้อแรกนะครับ ถ้ามีสารละลายกรดอยู่ 2 ชนิด แล้วอยากทราบว่าสารละลายกรดชนิดไหนมีความเป็นกรดมากกว่ากัน นักเรียนสามารถใช้กระดาษลิตมัสเพื่อตรวจสอบได้หรือไม่ครับ เพราะเหตุใด ลองคิดกันดูนะครับ การทดสอบโดยใช้กระดาษลิตมัสจะบอกได้เพียงว่าสารไหนเป็นกรดหรือเป็นเบสเท่านั้นนะครับ ถ้าเรานำกระดาษลิตมัสไปตรวจสอบสารละลายกรดทั้ง2ชนิด ผลที่ได้ก็คือ สารละลายกรดทั้ง2ชนิดนี้ จะเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงทั้งคู่ จึงไม่สามารถบอกได้ว่าสารไหนมีความเป็นกรดมากกว่ากันนะครับ แต่ถ้าเราใช้กระดาษ Universal Indicator วัดค่า pH ของสารละลายกรดแต่ละชนิด เราก็สามารถบอกได้ใช่ไหมครับ ว่าสารไหนมีความเป็นกรดมากกว่ากัน โดยสารละลายกรดที่มีค่า pH น้อยกว่า ก็จะมีความเป็นกรดมากกว่านั่นเองครับคำถามข้อที่ 2 นะครับ ถ้าเรานำสารละลายที่มีค่า pH เท่ากับ 3 มาผสมกับสารละลายอีกชนิดหนึ่งที่มีค่า pH เท่ากับ 8 นักเรียนคิดว่าสารผสมที่เกิดขึ้นควรมีค่า pH เป็นอย่างไร มีค่า pH น้อยกว่า 3 มีค่า pH อยู่ระหว่าง 3 กับ 8 หรือมีค่า pH มากกว่า 8 ครับ สารละลายที่มีค่า pH เท่ากับ 3 ก็คือสารละลายที่มีสมบัติเป็นกรดใช่ไหมครับ เพราะมีค่า pH น้อยกว่า 7 ส่วนสารละลายที่มีค่า pH เท่ากับ 8 ก็คือสารละลายที่มีสมบัติเป็นเบสนะครับ เพราะมีค่า pH มากกว่า 7 เมื่อผสมสารละลายกรดกับสารละลายเบสเข้าด้วยกัน จะเกิดปฏิกิริยาเคมีของกรดกับเบสทำให้สารละลายที่ได้มีค่า pH อยู่ระหว่าง pH ของสารละลายกรดและสารละลายเบสที่เป็นสารตั้งต้น ดังนั้นข้อขอไข่จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ นักเรียนลองยกตัวอย่างและอธิบายมาดูสิครับ ว่าเรานำความรู้เรื่องปฏิกิริยาของกรดกับเบสมาใช้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร ครูให้เวลาคิดสักครู่นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน ตอบคำถามกันได้หรือเปล่าครับ เราสามารถนำความรู้เรื่องปฏิกิริยาเคมีของกรดกับเบสไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เช่น ในกรณีที่กระเพาะอาหารมีกรดในปริมาณมากเกินไป เราต้องกินยาลดกรดซึ่งมีสมบัติเป็นเบส เบสจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับกรดทำให้ความเป็นกรดในกระเพาะอาหารลดลง หรือในกรณีของดินเปรี้ยว ซึ่งเป็นดินที่มีความเป็นกรดมากเกินไป ไม่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกนะครับ การเติมปูนขาวที่มีสมบัติเป็นเบสจะช่วยลดความเป็นกรดในดินได้เช่นเดียวกันครับ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ เมื่อผสมสารละลายกรดกับสารละลายเบส จะเกิดปฏิกิริยาเคมีของกรดกับเบสขึ้น ทำให้สารผสมที่ได้มีความเป็นกรดเบสลดลงเมื่อเทียบกับสารตั้งต้น ปฏิกิริยานี้ส่วนใหญ่จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารประกอบประเภทน้ำและเกลือครับ นอกจากกรดและเบสจะทำปฏิกิริยาเคมีกันแล้ว นักเรียนคิดว่ากรดและเบสสามารถทำปฏิกิริยากับสารอื่นได้หรือเปล่าครับ เมื่อกรดหรือเบสสัมผัสกับโลหะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราจะได้เรียนรู้กันในตอนหน้านะครับ สำหรับตอนนี้คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ